อันนี้นะครับเราก็มาถึง มหาลัยเชียงใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้กำลัง จะเข้าไปดูทีมงาน ติดตั้งแป้นบาสนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อันนี้นะครับผมเราก็มาถึงตึกวิศวกรรมศาสตร์นะครับผมคณะวิศวกรรมนะครับ เราจะไปดูหน้างานกันนะครับว่า ช่างจะติดตั้งในรูปแบบไหนนะครับผม ติดตามชมกันได้เลยครับ อันนี้นะครับ ช่างก็เราก็มาถึงแล้วนะครับ ช่างของเรา ตอนนี้กำลัง ดำเนินการลำเลียงของลงนะครับผม อันนี้ช่างกำลังทำการประกอบแป้นบาสนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่อาคารลิทานะครับผม เป็นของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับผม โอเค เดี๋ยว ไปดูกันเลยนะฮะ ว่าติดตั้งเสร็จแล้วจะเป็นไงบ้าง โอเคครับ ก็ตัว shot clock เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในตัวของมันก็จะมีรีโมทนะครับผม รีโมท1ตัว แล้วก็สายไฟอะแดปเตอร์นะครับผม จะยาวอยู่ที่ประมาณ เมตรกว่าๆก็จะเสียบอะแดปเตอร์เข้าไปตรงนี้นะครับ
อือฮึ
ตรงจุดนี้
ค่ะ
แล้วก็ต่อสายไฟนะครับ รีโมทก็ต้องเปิดตัวสัญญาณนะครับผม มีปุ่มเปิดปิด ปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะฮะ ปุ่มเปิดปุ่มปิด นะครับผม อยู่ตรงนี้
อือฮึ
กดได้ทุกปุ่ม ถ่านก็สามารถเปลี่ยนได้ ข้างหลังนี้นะฮะ มีถ่านขนาด 23A นะครับผม 12 วัตต์นะครับ 12V นะครับ ก็เป็นตัวกดนะครับผม นี่ก็จะเป็น สกอร์บอร์ดที่ มีไฟเริ่มการทำงานแล้วนะครับผม มันก็สามารถปรับได้หมดนะครับ ทุกช่องเลย นะ
อืม
ก็มี start stop นะครับผม เวลาเราก็เพิ่มได้เลย คะแนนตามนี้ ตามนี้
อือฮึ
ตามนี้ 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 นะครับผม ก็เวลา stop ก็กดปุ่มเดิมนะครับ stop
อือฮึ
หยุดเวลานะฮะ อันนี้ก็จะเป็น การ รีเซ็ตนะครับ ตัวเวลานะครับ เราก็สามารถเซตได้ด้วยนะครับผมก็จะเซตเป็น กดไปเรื่อยๆก็ได้ครับ กดปุ่มเดิมนะ ก็จะเป็น 1 2 ก็ได้ 30 นาที 20 นาที 15 นาทีนะครับผมพอกด 4 ครั้งนะครับ สุดท้ายมันจะขึ้นให้ตามนี้เลย แล้วก็กดสตาร์ทได้เลย ก็ในเซตนะครับผมจะมีทั้ง สกอร์บอร์ด ตัวขาตั้งแล้วก็สายไฟแล้วก็ตัวรีโมทนะครับผมทั้งเซตเลยนะครับผม ก็ใครสนใจก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับทำโครงสร้างได้2ตัวแล้วนะครับผม เดี๋ยวขึ้นหน้าแป้นก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้เรามาถึงหน้างานอยู่ที่ประมาณ9โมงนะครับ ทีมช่างติดตั้งไวมากเลยนะครับ2ตัวนะหน้าแป้นตอนนี้กำลังขึ้น หน้าแป้นแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตอน หน้าแป้นขึ้นแล้วเนาะว่าจะเป็นไงกันบ้างนะครับ โอเคไปกันเลย
เอ๊ะเอาติดที่ไหน เอาที่ไหนไอ้นี่เอาไหม
คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับเชียงใหม่ ม.เชียงใหม่นั่นเองนะครับ2ตัว สนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผม ตอนนี้เรามีสินค้าอยู่นะครับผม นี่นะครับให้ดูสภาพ สวยงามมากครับช่างฝีมือดีนะฮะ ทีมงานติดตั้งแป้นบาสโดยเฉพาะนะครับผมประกอบแป้นโดยเฉพาะเลย นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ